วัสดีค่ะน้ำดินจะทำอะไรคะ
จะถอนเงินยังไง
ถอนฟันตัวเอง
ให้ให้เจ็บ
ทำยังไงอะไม่เจ็บหรอกทำยังไง นับหนึ่งสองสามดึงปรุดเลย
ไม่เอา ให้จะดึงให้หน่อย จะดึงแรง
เออเดี๋ยวจะดึงให้โอเคไหมคะ เดี๋ยวแม่ทำให้ ยิ้มไว้ ยิ้มไว้นะคะ
อย่าเจ็บ
อ่านับหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อ่ะหยุดแล้ว
เอาสองหน้าตัวเองด้วยสองหน้าดูตัวเองด้วย สองหน้ากัดไว้
ไม่ไม่ได้ร้อง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ร้องอะไรเลยอ่ะ
เออแล้วกลัวทำไมอ่ะ
ยังขอดูละครหน่อย
เราเราถอนเราเราเราถอนฟันน้ำนมอยู่ใช่ไหมนี่เราไม่ได้ถอนฟันแท้ใช่ไหม
ใช่
เอาเอารีวิวสิยังอัดวิดีโออยู่นั่นน่ะ
ถอนทันนั้นหนึ่ง นี่
เออ ก็บอกแล้วไม่เจ็บ
นี่ถ้ายังไม่ได้ร้องเลยหลุดแล้ว
เออแล้วกลัวทำไมล่ะ
รอบก่อน
แล้วหนูกลัวทำไม
ปิดปาก
เอางับไว้ก่อนเอางับไว้ก่อนเอาขัดไว้ก่อนหนูอย่าเพิ่งปล่อยลูกกัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดเอาปิดปิด ปิดหรือยังปิด